ครับ เขาก็รักครอบครัวของเขา ผมก็รักครอบครัวของผม ท่านก็รักครอบครัวของท่าน ถ้าท่านรักครอบครัวของท่านจริง ท่านกลับไปดูแลครอบครัวของท่านนะครับ กลับไปดูแลลูกหลาน แล้วปล่อยให้คนที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาทำงานเป็น ให้เขากลับมาแก้ไขปัญหานี้จริง ๆ แล้วเราจะดูแลไม่ใช่แค่ลูกหลานของเรา เราจะดูแลลูกหลานของท่านได้ เพราะว่าอนาคตของคนไทย คืออนาคตเดียวกันทั้งประเทศ มันเป็นไปไม่ได้ที่ลูกหลานผมจะได้ดิบได้ดี แล้วลูกหลานของคนอื่นจะไม่ได้ดิบได้ดี ทุกวันนี้เราจะปลอดภัยก็เมื่อทุกคนในประเทศปลอดภัย ให้คนที่เขาพร้อมที่จะทำงานได้ทำงาน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าน้ำตาของคนเนี่ย เวลามันไหลออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำแต่เวลาที่มันตกถึงพื้นเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ลุกเป็นไฟได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณครับ